ไทยเที่ยวไทย คนไทยเที่ยวไทยสุขสันต์หัวใจ
ท่านผู้ชมที่เคารพครับ ข่าวกลับมา ส่งกันมาบอกว่าโอ้โห V32 เนี่ยมันลูกใหญ่นะครับ มีหลายคนเนี่ยโทรศัพท์ไปสั่งซื้อที่ นาสุเทพนะนาสุเทพที่อำเภอปทุมรัฐ จังหวัดร้อยเอ็ดนะครับแล้วก็ส่งข่าวกลับมาให้เราได้รู้กันว่าโอ้โหลูกมันใหญ่มาก40 ลูก1 กิโลได้40 ลูกโอ้ผมบอกว่าใหญ่นะการดูแลดีนะครับนะดินฟ้าอากาศดีให้น้ำให้ปุ๋ยเข้าท่าก็เลยลูกใหญ่นี่ไม่ต่างกันกับของท่านพระอธิการเพียร อินหาดกรวดหรอกครับท่านนะที่วัดสนามคลีตะวันออกขออภัยตะวันตกนะครับอำเภอบางกระทุ่มจังหวัดพิษณุโลกที่ท่านผู้ชมที่เคารพ ได้ชมภาพอยู่ในขณะนี้นะ ท่านก็ได้กรุณาส่งภาพกลับมาให้เราได้เห็นกันลูกใหญ่จริงๆนะผู้ชมนะลูกใหญ่จริงๆก็คงจะไม่ต่างกันแหละครับประมาณเนี่ย40 ลูกเศษๆประมาณนี้แหละ1 กิโลกรัม นะกำลังออกสีนะวันนี้ นะครับแต่ว่าทางพระอาจารย์บอกว่าโอ้โหฝนตกจังเลยนะฝนตกจังเลยนะครับนะแต่ว่าไม่มีปัญหาในเรื่องของผลเสียหายนี่ไง ข้อดีของสายพันธุ์อินทผลัมสายพันธุ์ V32 เขาเป็นอย่างนั้นนะครับไม่ต้องกลัวแตกอะฝนไม่ต้องกลัวแตกเลยนะผู้ชมนี่ฮะ ลูกใหญ่ๆแบบนี้นะผู้ชม ที่เป็นแผลนะแสดงว่าไปโดนของแข็งเข้าให้ <laughs> นะครับที่เป็นแผลของใส่โดนของแข็งก็เลยเป็นแผลแต่ว่าเริ่มเข้าสีนะผู้ชมครับเริ่มเข้าสีนี่แดงมาแล้วแดงมาแล้วนะผู้ชมนะฮะ แต่ว่าลูกใหญ่มากเห็นไหมนะผู้ชม ลูกใหญ่ๆขนาดนี้ก็แน่นอนนะในการดูแลเอาใจใส่การตัดแต่งการดูแลให้อาหารเพียงพอมีผลอย่างมากล่ะท่านผู้ชมโดยสายพันธุ์ของเขานี่เป็นสายพันธุ์ที่ลูกใหญ่นะสีแดงเห็นไหมฮะสีแดงสดใสสวยงามเลยนะครับนะบางท่านบางคนก็ ดูแลในเรื่องของการห่อเป็นอย่างดีใช้วัสดุห่อในราคาแพงมันก็ต้นทุนสูงขึ้นไปนะครับส่วนท่านที่ประหยัดประหยัดก็หาอะไรที่พอเหมาะพอควรก็แล้วกันนะครับนะไม่ให้มีการอับนะระบายอากาศได้พอสมควรประมาณเนี่ยมันก็จะดีป้องกันแมลงป้องกันสัตว์ที่จะไปกัดกินทำลายมันก็ได้ผลล่ะท่านผู้ชมนะเอาเท่าที่ประมาณได้ นะนี่สีสันสวยงามอะไรอย่างนี้แหละนะครับเริ่มเข้าสีกันแล้วนะนี่แหละที่เป็นหลักฐานที่บอกว่า ยิ่งทำยิ่งดีคนไทยยิ่งทำยิ่งดีดีกว่าต้นฉบับ <laughs> ดีกว่าต้นฉบับ นักร้องต้นฉบับบอกว่าร้องดีแล้วปรากฏว่าเราทำดีกว่านะประเภทว่า cover แต่นี่คืออินทผลัมนะผู้ชมครับ ลูกใหญ่ๆเห็นไหมฮะต้นเล็กๆได้6จันเนี่ยก็ไม่ธรรมดานะครับไม่ธรรมดานะเป็นตัวอย่างเป็นตัวอย่างส่วนหลายคนหลายท่านนะก็เริ่มโทรศัพท์ไปพูดไปคุยกับทางท่านพระอาจารย์กันแล้ว นะครับจะตกลงปลงใจอะไรยังไงก็สุดแท้แต่ก็คุยกันก็แล้วกันนะผู้ชมเพียงแต่วิเชียรได้ชี้เป้า <laughs> ชี้เป้าให้เห็นว่าอยู่ที่นั่นมีนะใครที่ยังไม่มีแต่ว่าบางคนบอกว่าขอชิมลูกแต่ว่าต้นน่ะสั่งวิเชียรนะครับ ต้นตัวเมียเตรียมไว้ให้ท่าน ส่งตรวจดีเอ็นโอเลยตอนนี้ต้นใหญ่มากนะผู้ชมนะใหญ่เลยแหละนะปีกว่าแล้วนี่ได้ปีกว่ากันแล้วท่านผู้ชมครับฉะนั้นในเรื่องของการเจริญเติบโต นะสมบูรณ์สวยงามไปอย่างมากนี่คือสายพันธุ์อินทผลัม มาจากนู่นอินเดีย นะครับแดงจัมโบ้ฮะจัมโบ้จริงๆนะ40 ลูก1 กิโลกรัมนี่ไม่ธรรมดานะท่านผู้ชมนะใหญ่นะ ที่สำคัญคือพิสูจน์กันบอกว่าทานไปแล้วโอ้โหหวาน อร่อยพอดีพอดีเลยนะครับกลิ่นหอม หวานอร่อยพอดีพอดีกลิ่นหอมที่สำคัญเนื้อของเขาไม่แข็งกระด้างนะท่านผู้ชมนะ เขากรอบฟู นะกรอบฟูเนื้อไม่แข็งกระด้างส่วนถ้าหากว่าเนื้อแข็งกระด้างทานไปเจ็บปากนะท่านผู้ชม <laughs> หวานอร่อยเลยเดี๋ยวมันเจ็บปาก เข้าใจแต่นี่คือกรอบฟูนะท่านผู้ชมกรอบฟูแล้วไม่มีฝาดเลยนะไม่มีฝาดเลยแม้แต่น้อย เอกลักษณ์สำคัญของสายพันธุ์เราเป็นอย่างนี้นะ V32 นะท่านผู้ชมนะเอาล่ะของดีนะท่านผู้ชมในส่วนนี้คือท่านได้ชมว่าลูกเขาใหญ่ขนาดไหนใช่ไหมฮะลูกใหญ่ขนาดนี้แม่จะใหญ่ขนาดไหนอันนั้นไม่ใช่ <laughs> คนละเรื่องคนละเรื่อง แต่นี่คือผลสดนะผลสดอินทผลัมสายพันธุ์ V32 นะครับนะ นั่นที่เห็นที่ขวาด้านขวาจอขวาสุดๆนะท่านผู้ชม ออกสีเหลืองมีลูกค้าผมบางท่านบางคนนะฮะโทรศัพท์มาหาเลยเฮ้ยเชียนไงบอกว่าเป็นลูกสีแดงไงอันนี้มันสีเหลืองส่งภาพมาให้ดูบอกโอ้ มันยังไม่เข้าสีมันก็เริ่มที่จะเข้าสีแล้วรออดใจรอสักประเดี๋ยวนะอดใจรอก่อนสักประเดี๋ยวเดี๋ยวก็สีแดงนะครับหลังจากนั้น1 สัปดาห์ กลับมาโทรมาหาว่ามันใช่ว่าเชียน ใช่ มันได้อย่างนั้นแหละฉะนั้นมันสีมันจะเข้าสีเหลืองก่อนนะ สีเหลืองเข้มเสร็จแล้วหลังจากนั้นแดงก็มาเลยนะแดงก็มาเลยเริ่มมาจากก้นก่อนนะแล้วก็ถึงที่ขั้วเขาเนี่ยครับนี่คือสายพันธุ์เด็ดสายพันธุ์ดีท่านผู้ชมนะลูกใหญ่ๆกันแบบนี้รายงานให้กับทุกท่านที่เคารพได้รับทราบกันไปใกล้จะถึงวาระของการได้ชิมหลากหลายพื้นที่ก็ส่งข่าวคราวกลับคืนมากันแล้วล่ะท่านผู้ชมครับ โอ้ยเขาไม่เอาพุงหน่อย <laughs> นี่ขนาดทำสวนเยอะนะเนี่ยท่านผู้ชมนะ ขนาดทำสวนทำอะไรตากแดดกันเยอะๆมากมาย พุงก็ยังออกนะครับต้องรีดไขมันกันเยอะๆเอ้า ว่ากันไปเรื่องของเราท่านผู้ชม นะ ฝนก็ ตั้งเขาแต่ว่าไม่ตกท่านผู้ชมครับตั้งเขาเลยผ่านไปไม่ตกนะ เราก็เลยเกิดความรู้สึกว่าเอ๊ะยังไงนะครับแต่ว่าหญ้างามเหลือเกินหญ้างามมากงามแท้งามว่างามแต่งามหลายๆนะครับท่านผู้ชมครับ แต่ว่า สายพันธุ์อินทผลัมสายพันธุ์นี่V32 นะท่านผู้ชมนะ V32 ของเราเนี่ยนะครับก็ต้องเรียนท่านว่าคึกคักเป็นอย่างมากท่านผู้ชม นะหลายสถานที่ก็ส่งภาพส่งอะไรมา ให้เราได้เชยได้ชิมให้ได้ดูกัน อย่างทั่วหน้าเลยทีเดียวเชียวละก็กราบขอบพระคุณนะครับ เนี่ยโดยเฉพาะอย่างยิ่งเดี๋ยวนะเดี๋ยวให้ดูโดยเฉพาะอย่างยิ่งที่ วัดสนามคลีตะวันตกนะครับท่านพระอาจารย์ก็กราบขอบพระคุณอย่างมากๆเลยนะท่านได้กรุณา ส่งภาพนะครับความคืบหน้าต่างๆมาให้ กระผม ได้ชมเป็นระยะระยะนี่ล่าสุดนี่นะครับนะล่าสุดเป็นอย่างนั้นเดี๋ยวให้ท่านผู้ชมได้ชมกัน นะท่านพระอาจารย์บอกฝนตกบ่อยมากฝนตกหนักนะครับเกรงว่ามันจะแตกอะไรประมาณนี้นะแต่ปรากฏว่าลูกไม่แตกเดี๋ยวให้ท่านผู้ชมได้ชมนะเอาไหนๆก็ไหนๆเดี๋ยว ให้ไปชม ผล อินทผลัมสายพันธุ์ V32 ที่วัดสนามคลีตะวันตกนะครับ จังหวัดพิษณุโลกท่านพระอาจารย์ ที่ได้ส่งเข้ามานะครับให้เราได้ชมชิมด้วยกัน <laughs> ชมไม่ได้ชิมนะส่วนใครจะไปชิมเนี่ยผมขึ้นเบอร์โทรศัพท์ให้ไว้แล้วนะครับนะขึ้นเบอร์โทรศัพท์ให้ไว้อยู่ใกล้ๆไม่ไกลเนี่ยก็ขอเชิญไปแต่ถ้าพระอาจารย์บอกว่ายินดีต้อนรับเป็นอย่างยิ่งเดี๋ยว เวลาแก่จัดผมคงจะได้ขึ้นไป นะครับได้ขึ้นไปชมด้วยกันนะท่านผู้ชมนะแล้วก็มีอีกหลากหลายสถานที่ด้วยกันที่ท่านได้กรุณาส่งภาพให้เราได้รู้ว่าความคืบหน้าเป็นประการใดเอาไปชมกันก่อนนะผู้ชมครับ ท่านผู้ชมที่เคารพครับนี่ท่านพระอธิการเพียรอิดหาดกรวดนะครับนะส่งมาเมื่อสัปดาห์ที่แล้วท่านผู้ชมที่เคารพครับสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยนะลูกใหญ่ๆอยู่นะเริ่มที่จะเข้าสีกันแล้วท่านผู้ชมครับเริ่มที่จะเข้าสีแล้วเห็นไหมฮะมีบางลูกก็แหม เร่งด่วนกว่าเขาแดงก่อนเขาเลยนะครับแต่ว่าลูกอื่นๆนั้นก็โดยส่วนรวมโดยหลักๆนะก็จะเริ่มที่จะ มีเข้าสีนะมีเข้าสีออกจะเหลืองก่อนนะท่านผู้ชมนะบางท่านโทรศัพท์มาโวยผมเลยเฮ้ยวิเชียรทำไมมันสีเหลืองล่ะ <laughs> บอกเดี๋ยวใจเย็น <laughs> มันจะสีเหลืองก่อนนะหลังจากนั้นเนี่ยเขาก็จะเป็นสีแดงตามแน่นะเมื่อสัปดาห์ที่แล้วท่านส่งมาให้ดูนะครับเป็นอย่างนั้น นะครับแล้วล่าสุดท่านผู้ชมครับใหม่ๆหมาดๆเลยเนี่ยนะวันที่12มิถุนายนส่งเข้ามาแล้ว แล้วก็บ่นว่าโอ้โหฝนตกดีจังเลยฝนตกตลอดเลยเนี่ยนะครับนะมันจะเสียหายไหมปรากฏว่าไม่เป็นไรไอ้ที่เป็นรอยบาดแผลนะน่าจะเป็นโดนของแข็งนะท่านผู้ชมครับนะเริ่มเข้าสีแล้วครับนี่คือ V32 นะอยู่ที่วัดสนามคลีตะวันตกนะท่านผู้ชมนะเบอร์โทรขึ้นให้แล้ว เบอร์โทรขึ้นให้แล้วโทรหากันเอง <laughs> สีเริ่มแดงแล้วโอ้โหลูกใหญ่มากเนี่ยนะกองพื้นเลยเนี่ยนะครับนะลูกใหญ่มากลูกใหญ่มากเนี่ยต้นเล็กๆออกลูกใหญ่ขนาดนี้มันเป็นสายพันธุ์มันเป็นที่สายพันธุ์นะแล้วก็ลูกศิษย์ลูกหาท่านพระอาจารย์ได้ชิมดูแล้วโอ้โหมันสุดยอดเลยเนี่ยนะลูกเล็กๆอ่อนๆนี่มันก็ไม่ฝาดนี่มันใช้ได้นะครับมันต้องอย่างนั้นนะท่านผู้ชมนะนี่เห็นไหมสีแดงมาเริ่มเลยท่านผู้ชมครับแดงใหญ่ขนาดนี้ท่านผู้ชมลูกใหญ่ๆอย่างนี้มันต้องสายพันธุ์นี้ครับ V32 นะท่านผู้ชมนะเห็นไหมเล่านี่ให้เห็นให้เห็นเริ่มที่จะเข้าสีกันแล้วสวยเลยเนียนเลยแดงสดแบบนี้ท่านผู้ชมครับนะยังไม่แก่จัดนะท่านผู้ชมนะเพิ่งเข้าสีเพิ่งเข้าสียังไม่แก่จัดเดี๋ยวพอเริ่มที่จะแก่จัดเดี๋ยววิเชียรจะขึ้นไป <laughs> ไปหาไปดูและหลายสถานที่ด้วยนะท่านผู้ชมนะเราก็จะไปหากันนะครับไปชมไปดูกันจะได้รู้ว่านี่ของแท้ของแท้เป็นอย่างนี้นะครับท่านผู้ชม V32 ท่านผู้ชมสายพันธุ์เด็ดสายพันธุ์ดีอินทผลัมเรา
นั่นแหละท่านผู้ชมครับได้ชมไปแล้วนะครับนะ ในส่วนของผลสดอินทผลัมที่ เราได้ให้ท่านได้ชมกัน หลากหลายสถานที่ด้วยกันนะครับได้กรุณาส่งข่าวคราวมาให้กับพวกเราได้เห็นกันนั่นคือความมั่นใจของสายพันธุ์อินทผลัมสายพันธุ์ แดงจัมโบ้อินเดีย B32 นะครับท่านผู้ชมนะครับให้ท่านได้รู้กันไปเอ้า แล้วก็ตอนนี้ ต้นก็ใหญ่เหลือเกินผลลงมาก็ยิ่งใหญ่มากนะครับ ได้ต้นตัวเมียกันไปส่งตรวจ DNA นะครับนะจากห้องแลบมาตรฐานของประเทศไทยเรา ของ มหาวิทยาลัยนเรศวรนะจังหวัดพิษณุโลกนะครับท่านนะ ก็ไม่ต้องเสียเวลารอคอยไม่ต้องลุ้นว่าอันไหนตัวผู้ตัวเมียนะครับ ตรวจ DNA ไปซะง่าย ง่ายๆก็คือเสียตังค์ <laughs> โอ้โห นี่วัชพืชเยอะมาก โอ้โห ไม่มีเวลาเยอะ ดูสิ วัชพืชทั้งนั้น แล้วเมื่อไหร่จะหมดละเนี่ยนะครับท่านผู้ชมครับ เมื่อไหร่จะหมดวัชพืชโอ้ยให้ดูให้ดู ต้นใหญ่ต้นใหญ่ต้นสวยต้นโต นะครับ ให้ได้เห็นให้ได้ดูกันไป นี่ ไซส์นี้เลยท่านผู้ชม นี่ โอ้โห งามขนาด นี่ ดูสิ โอ้โห งดงามขนาด สวยขนาดล่ะท่านผู้ชมครับ ต้นใหญ่ขนาดนี้แล้ว นี่ ดูฮะ โอ้โหสวยงามสวยงาม รากได้ลงแล้ว นะ เห็นไหม ใหญ่มากท่านผู้ชมนะครับ ลากลงพื้นเนี่ย <laughs> ลากที่ลงพื้นยาวเฟ้ยเลย นะต้องรีบต้องรีบจัดท่านผู้ชมนะ เดี๋ยวจะได้ออกลูกไวๆ หายห่วงหายห่วงสบายใจได้ นะครับสายพันธุ์เด็ดสายพันธุ์ดีเห็นไหมท่านผู้ชม ต้นนี้สวยเชียวเห็นไหม เนี่ยต้นระดับนี้ออกน้ำแล้วนะครับสวยเชียวสวยเชียวโคนใหญ่โคนอวบ ต้นใหญ่ต้นอวบ สวดทรงองค์เอวนี่โอ้โห งามขนาดหนักเลยท่านผู้ชมนะ นี่ฮะสายพันธุ์ V32 นะครับท่านผู้ชมครับนะ จัดให้ท่านไปเลยนะครับ เดี๋ยววางไว้ให้นี่ ให้เห็นนะครับ นี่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 ให้เห็นให้เห็นให้เห็นอย่าล้มนะ <laughs> อ๋อเห็นไหม V32 ของแท้ของแท้ นาน ต้นสวย V32 ของแท้ของแท้ นะท่านผู้ชมครับเห็นไหมฮะ เรียงไว้เรียงไว้ โอ้อากาศร้อนดีจัง ร้อนดีแท้ๆนะครับ นี่ นะ โอ้โห เห็นไหมฮะ ต้นใหญ่ต้นสวยเลย ได้เลยนี่ท่านผู้ชมครับเห็นนะ นี่โอ้โห ปีกว่าครับ ปีกว่า รากได้ลงดินแล้วโอ้โหยิ่งสวยมาก ยิ่งสวยมากยิ่งสวยมากนะครับ เห็นเลย ได้เลย นะ ต้นใหญ่ต้นใหญ่ไซส์นี้นะครับท่านผู้ชม นี่ต้นใหญ่ไซส์นี้เลยนะ ปีกว่ามันก็โตอย่างนี้แหละครับนะแตกใบขนนกแตกหนามกันแล้วด้วย นะครับไซส์นี่ V32 นะครับราคาเดิมนะท่านผู้ชมนะ ไม่เพิ่มค่าใช้จ่ายใดๆนะครับราคาเดิมราคาเดิม นะค่าส่งก็ไม่ต้องเสีย นะครับ จัดส่งฟรีไปเลยในราคานี้ต้นตัวเมีย โอ้ยเจ๋งกว่า สายพันธุ์เนื้อเยื่อเยอะนะท่านผู้ชมนะ สายพันธุ์เนื้อเยื่อเนี่ยสู้ไม่ได้เลยสำหรับสายพันธุ์เนี่ย ทั้งขนาดไซส์ลูกก็ใหญ่รสชาติก็ดีสีสันก็สวยงาม นะครับในเรื่องของการผสมก็ติดดกติดดีนะ ติดดกติดดีให้คุณภาพดีดูแลง่าย นะครับจัดกันมาจัดกันไปเลยนะครับ นะเดี๋ยวเขาจะบอกท่านว่านี่แหละของจริงฮะของจริงเลยละ สายพันธุ์เด็ดสายพันธุ์ดี V32 นะครับ นาน ปลูกอินทผลัมต้องสายพันธุ์นี้เลยนะ ต้องสายพันธุ์นี้เลยล่ะอินทผลัมนะครับ นะปลูกไปจนนู่นนะ อายุเขายืนยาวลูกหลานของเราเป็นมรดกตกทอดกันเลย ผลไม้อร่อยหวานกรอบลูกใหญ่นะครับ นะยิ่งออกลูกในรอบปีที่2ที่3ขึ้นไปเนี่ยโอ้โหลูกเขาใหญ่มาก นะลูกใหญ่ขึ้นมากเลยนะครับท่านผู้ชมครับ ฉะนั้นไม่ควรพลาดไม่ควรพลาด ที่จะได้จับจองเป็นเจ้าของนะครับเอาไปปลูกเลยนะ ส่วนตอนนี้หญ้าผมเยอะเหลือเกินผมจะต้องมีเวลาในการจัดการหญ้าแล้วล่ะที่เห็นเยอะๆหญ้าเยอะ <laughs> ขึ้นแข่งกับต้นอินทผลัมเลยท่านผู้ชมครับ ขึ้นแข่งกันเลยนะเอาเป็นว่าก็เรียนเชิญนะครับท่านผู้ชมครับ สั่งกันเข้ามาเดี๋ยวผมจัดการจะส่งให้ท่านไป ทันเวลาของการเพาะปลูก นะครับในปีนี้แล้วก็อีกไม่นานนะเดี๋ยวก็จะออกลูกให้เราได้ รับประทานกันได้ผลผลิตกันไปนะครับจัดจำหน่ายกันไปด้วยนะเอาเชิญครับท่านผู้ชมครับ
ไทยเที่ยวไทย คนไทยเที่ยวไทยสุขสันต์หัวใจเรารื่นชื่นบาน รักมันสมานกลมเกลียว ท่องเที่ยวรอบรู้